สามโคกเรดิโอ
คุณหมอคะ เวลาจะเช็ดก้น เช็ดไปทางไหนดีคะ
เช็ดกันด้วยเหรอปกติไม่ได้ใช้ที่ฉีดตูดเหรอ
คุณหมอ
เอ้า
ไม่ใช่
เวลาไปห้องน้ำห้างมันยังมี <laughs> มันไม่
เดี๋ยวก่อน
ได้มีสายฉีดตูดทุกห้างซะหน่อยนี่
คือทุกคนคงสงสัยเนอะถ้าทำไมต้องพูด topic นี้ตะกี้ลงตุ้ยถามว่าทำไมต้องพูดลงตรงนี้
วันนี้ว่าทำไมทุกคนคงสงสัยนะว่าควรจะเช็ดไปทางไหนคือ แต่ว่าคือทุกคนสงสัยว่าทำไมเราจะมาพูด topic กันเนี่ย
เออแล้วเป็นผู้มีแต่ผู้ชายด้วยนะคนนี้
คือประเด็นก็คือว่าไปดูไปเปิดช่องหนึ่งของฝรั่งเขาก็มีคุณหมอที่เป็นคุณหมอทางด้าน ศัลยกรรมเนี่ยเนาะแล้วเขาก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเช็ดก้นที่ถูกต้องควรจะทำอย่างไร ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟัง
จริงๆเรื่องแบบนี้มันถูกสอนหรือถูกแนะนำตั้งแต่เราอยู่สมัยประถมป่ะหรือว่ามันอยู่ใน
วิชาสุขศึกษาปะ
ไม่คือจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องเช็ดก้นเว้ยแต่มันควรจะดูแลอย่างไรหลังจากที่เราอุดเสร็จแล้ว
คุณจะดูแล
ใช่ไหมอย่างอันนี้ก็ไม่ได้ใช้เช็ดก้นใช่ไหม
หลังขี้ฮะ
ทำยังไง
ใช้ที่ฉีดตูดสิ
ฉีดอย่างไร
ฉีดอย่างไร
เอาที่ฉีดเนี่ยเปิดระดับไหนแล้ววางไว้ตรงไหนเอาไว้ข้างหน้าหรือเอาไว้ข้างหลังใส่แล้วก็จะใช้ สบู่หรือเปล่าหรือล้างกี่ครั้งล้างกี่นานกี่นาที
โอ้โห
เดี๋ยวอันนี้มันจริงจังเลยว่านั้นเลยเหรอ
จริง
เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะเรา
เจ๋งว่า
เออ
โอเคทีนี้อยากรู้แล้ว
เอาเนี่ยทำยังไงอ่ะ
เออเนอะคนเราก็วันหนึ่งก็ขี้กันทุกวัน
บางคนก็ไม่ได้
เออ
บางคนก็บอกเว้นวันอะ
ขี้ทุกวัน
บอกก็วัน
บางคนเขาอะไร
ละหลายครั้ง
นั่นแหละ
การดูแลสุขภาพสุขลักษณะของตูดที่ดีมันจะต้องยังไงบ้าง
คืออันนี้ที่ฟังเขามาก็คือว่าคือจริงๆแต่จริงๆมันก็เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรารู้มาแล้วแหละก็คือ
อืม
ต้องบอกว่า รูอุจจาระเขาเรียกว่ารูทวาร
ดูตูด
รู้ตูดครับ
รูทวาร
เราพูดว่ารู้ตูดเราพูด
รูตูดก็ได้
โอเค รู้ตูด
รูทวาร
เอาต่อสบาย
คือรูทวารของเราอ่ะมันเป็นบริเวณที่เป็นหูรูดเนอะทุกคนคงเห็นใช่ไหม
เป็นรูปดอกจัน
นั่นแหละแต่ว่าไอ้ส่วนที่เป็นหูรูดเนี่ยข้างในมัน จะเป็นส่วนที่เป็นคล้ายๆผิวอ่อน
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันมีความ บอบบางมาก
มีความบาป
ไม่ใช่บาปเลยบอบบาง
เหมือนปากไหมเหมือนปากไหม
แสดงว่าไม่
คือมันบอบบางกว่าปากอีกค่ะจริงๆอ่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะแสดงว่าการล้างก้นก็ไม่ควรแยงนิ้วเข้าไปล้าง
ถูกต้องอันดับที่หนึ่งห้ามเอาอะไรแยงนิ้ว
ฮะแยง นิ้วเข้าไปล้างด้วยเหรอ
เอาไม่คือเคยได้ยินไหมว่าบางคนเขาล้างก้นแบบล้างตู้เย็น
อืม
เฮ้ย
ก็คือมีการล้วงเข้าไปแล้วก็คว้าน
โอ้อันนี้ผิดแน่นอนเพราะอันนี้คือไม่ควรเอาอะไรยัดก้นเข้าไปข้างใน
นอกจากนิ้วหมอเวลาที่จำเป็นต้องตรวจทวารหนัก
อ่า
ก็นั่นดีทำไมหมอทำได้วะ
ฮะ เอาก็มันต้องคลำไง
แต่หมอใส่ถุงมือนี่เนาะ ไม่แต่ว่าหมอใส่ถุงมือแล้วหมอใช้สารหล่อลื่น
อืม
ใช่ป่ะตอนคำไม่ได้เอามือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่มือเปล่าหรือว่าไม่ได้แบบว่าเข้าไปแบบถุงมือยาง
ๆแล้วก็สะอาดด้วยเนาะไม่ใช่ว่านิ้วหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ใส่เข้าไปอะไรเงี้ย
อืม
ถุงมือที่มีความสะอาดพอสมควร
ก็สะอาดประมาณหนึ่ง
อ่า
เพราะฉะนั้นอันดับที่หนึ่งห้ามเอาอะไรแหย่เข้าไป เพราะตรงนั้นมันมีความ อ่อนแอมากประมาณอย่างนั้นนะครับ
ตอนนี้ลุงแอนกำลังเอาอะไรสักอย่างแหย่เข้าไปในปาก
นั่นแหละ
ต้องใส่รีเทนเนอร์ด้วยเหรอ
เอาเรื่องตูดก่อนเพื่อน
นั่นแหละเขาก็เลยบอกว่า แล้วทำยังไงดีล่ะแล้วจะทำความสะอาดอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นฝรั่งเนาะคือ context นี้คือเขาเป็นคนฝรั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าโอเคใช้ทิชชู่
คือต้อง disclaimer ไว้ก่อนเพราะว่าฝรั่งเขาไม่ได้ใช้น้ำเป็นปกติเหมือนบ้านเรา
ต้องบอกว่าแต่ละจริงๆเราว่าไม่ใช่แค่ฝรั่งหรือเราแต่ว่ามันก็จะมีบางชาติอีกที่โดยเฉพาะชาติตะวันออกกลางอะไรเงี้ยที่มีวิธีการดูแลความสะอาดของตรงบริเวณรูก้นเนี่ยไม่เหมือน กันอีกอะไรประมาณเนี้ยเนาะใช่ไหมมันมีตั้งหลายหลาย
อ่าอ่า อ่า หลักวัฒนธรรม
คือเราคิดว่าส่วนหนึ่งมันมีเรื่องวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อ่า
ประมาณอย่างนั้น พอทีนี้พูดในแง่ของเขาก่อนเนาะก็คือเขาใช้กระดาษใช่ไหมส่วนใหญ่ฝรั่งเขาใช้กระดาษ
อืม
ทิชชู่ทิชชู่
เป็นหลัก ทีนี้เขาบอกว่าเนี่ยก็ต้องเลือกกระดาษที่มีความซอฟต์
มีความนุ่มตูด
นุ่มก้นประมาณหนึ่ง แล้วเขาบอกว่าวิธีการเช็ดก็ควรจะซับเฉย
ฮะ
ๆซับเฉยๆ
เอาแล้วขี้ก็ยังเปื้อน
เขาบอกว่าซับแล้วดูว่ามันโอเคมันออกมาอย่างถ้า ก็ทิ้งไปแผ่นหนึ่งแล้วก็ซับอีก
หมายความว่าซับหมายความเอาแตะลงไปตรงๆ
เอาแต่ลงไปตรงๆไม่ไถไปไม่ไถมา
ไม่ ได้ปาด เฮ้ย
มันจะสะอาดหรือ
เออเออแล้วไงต่อนะ
อันนี้คือสิ่งที่เขาทำเนาะสิ่งที่เราทำฟัง
คือก็พอจะเข้าใจ
เพราะว่าเขามีความ
ในแง่ตรงนี้เพราะว่า
context ทางด้าน ความพยายามให้มันไม่เกิดแผลมากที่สุดอะ
อืม
อ่า
ประมาณอย่างนั้น
อืม ใช่เพราะว่าเวลาเราเอากระดาษเช็ดตูด
ถ้าเราไถไปไถมา
เวลา
ถ้าไถไปไถมามันก็จะถลอก
มันก็จะมีโอกาส ถลอก
มันก็ถลอกและแสบอ่ะเป็นเหมือนกัน
ประมาณอย่างนั้น ก็จิ้มลงไปตรง
คือต่อให้ไม่ต้องกระดาษก็ได้คือเวลาที่ท้องเสีย แล้วถ่ายบ่อยๆอ่ะน้ำชัดๆเลยนะน้ำแต่
อ่า
อืม
พรวดพรวดพรวด เปื่อยอ่ะแสบมาก
เออเออเออ
ใช่ป่ะ
อืม
ตูดก็เป็นแผลได้
ใช่ใช่
แล้วเวททิชชู่ล่ะเวททิชชู่ไอ้ทิชชู่เปียกนี่ ช่วยไหม
ทิชชู่เปียกเหรอ ก็ถ้าตามหลักการก็น่าจะช่วยนะเพราะมันทำให้
ขี้ก็ซึมเปื้อนมือป่ะ
เหมือน
ไม่แต่
ไม่มันก็ทำให้คือเหมือนนึกสภาพเหมือนเช็ดปากที่แบบปากแห้งๆกับเช็ดปาก ปากนิ่มๆอ่ะ
ป้อนตูดแล้วก็มาปาก
ไม่คือมันแค่มีความอารมณ์เดียวกันเฉยๆ
แต่พอเข้าใจสมตุ้ยว่า มันก็ดูน่าจะสะอาดกว่าเนอะแต่ว่าพอเวลาใช้งานจริงๆอ่ะมันคือขยะที่มันเกิดขึ้นจากการใช้ทิชชู่เปียกมันเยอะมากเดี๋ยวน่าเป็นทิชชู่ที่แตะน้ำหรือหยอดน้ำให้มันมีความชื้นหน่อยหรือไม่ก็สเปรย์มันอะไรอย่างนี้
อืม อืม ใช่ใช่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นมั้งก็จะเป็นอย่างนั้น
เออ
เดี๋ยวนี้มันก็มีทิชชู่เปียก แล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็มีอะไรนะมันชอบมี ก๊อกอยู่แถวๆนั้นอะประมาณ <laughs> เกี่ยวไหม
ก็คือสายชำระสายชำระ
นั่นแหละ
อะไรไม่ต่ออะไรไม่ต่ออ่ะซับ
ก็นั่นแหละก็คือสรุปว่าเขาให้ซับแล้วถ้าซับแล้วยังมีอยู่เขาบอกว่าซับอีก
กี่แผ่นวะเนี่ย
ซับจนกว่ามันก็คงหลายแผ่น
เออโคตรเปลืองเลยอ่ะ
หน่อย อันนี้คือที่เขาบอกตาม context ที่เขาบอก
วันนี้เราต้องแบบพูดนิสัยกันว่าแบบปกติเราแล้วเราแบบฉีก
ทีนี้เขา
ทิชชู่มาแค่แผ่นเดียวเหรอปึ๊ดก็ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อ
เขาบอกว่าเฮ้ยคุณต้องสงสัยเขาก็ disclaimer ไปของเขาไว้ก่อนว่าคุณต้องสงสัยได้เลยว่าเช่นนี้มันจะสะอาดเหรอหรืออะไรเงี้ยมันแบบคนก็สงสัยใช่ไหมว่า
เออเออ ตอบเลยว่าไม่
หมดหรือยังอะไรเงี้ย
เออเออ
เขาก็บอกว่าเนี่ยไม่ต้องกลัวขนาดนั้นหรอกเพราะจริงๆแล้วเช็ดยังไงก็ไม่สะอาด
จะว่าไปก็ถูก
อ้าว
เป็นไงล่ะอึ้ง
อ่า
เอาเป็นว่าขอให้มันไม่ซึมออกมาข้างนอกก็พอ
ไปเลย ไม่คืออย่าลืมว่า ตอนคุณ
ตด
ตอนคุณตด <laughs> มันก็มีสะเก็ดของมันค่อยๆตรึกออกมาอยู่แล้ว
มันก็ออกมา
เพราะอย่างนั้นยังไงมันก็ไม่มีทางที่จะทำให้มันสะอาดได้อยู่ตลอดเวลา
อืม แต่สะอาดมากกว่าก็ดีกว่าไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
คือเราก็ยอมให้มันสะอาดเอ๊ะยอมให้มันไม่สะอาดได้แค่ไหนอะไรเงี้ยเหรอ
นั่นน่ะสิ
โอ้
น่าสนใจ
ดูเป็นเรื่องซับซ้อนขึ้นไปอีกเนาะ
ตอนนี้ฟังแล้วรู้สึกหม่นใจไงไม่รู้
ฟังดูตอนนี้เริ่มเดี๋ยวมันจะกลายเป็นจาก
คือ
เอาที่ลุงแอนทำก่อนแล้ว
กลายเป็นขาแน่เลย
ไม่คือตอนนี้มันนึกภาพว่าเหมือนเราทำซอสมะเขือเทศหกโปะลงมาบนโต๊ะที่มันมีผิวขรุขระนะ
กันนะ อืมอืม อืมอืม
แล้วหมอบอกว่าเฮ้ยอย่าปาดนะ
อย่าป่านะเดี๋ยวโต๊ะพัง
แล้วก็ทิชชู่มาละจิ้มลงไปหนึ่งก้อนแล้วก็ทิ้งไปแล้วก็จิ้มสองจิ้มสามซอสแม่งยังแดงอยู่เลย
กดจิ้มเลยใช่ไหม
เมื่อไหร่จะพอ
เฮ้ยมันก็อาจจะพอได้อยู่นะถ้าเกิดว่ามันแบบ จิ้ม จ้วกลงมาเยอะๆ
กำลังคิดอยู่ว่าต้องมีผู้ฟังอะ เถียงอยู่ในใจตอนฟังมันไม่ได้เพราะว่ามันต้องปาด
เออใช่มันไม่ได้บอกว่าเนี่ยตอนนี้มันขัดกับสามัญสำนึกเราอย่างแรง
มันจะแบบมีความรู้สึกที่
ไม่คืออันนี้มันมาจากหมอที่เขาดูแลทางด้านรูตุ๊ดโดยเฉพาะเลยนะเว้ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันก็โอเคมันเข้าตามหลักแบบหลักวิทยาศาสตร์ของกลไกของรูตูดตรงเนี้ยประมาณอย่างนั้น
แต่มันก็จะเศร้านิดนึงพอได้รู้ว่าอ๋อการตดมันก็คือการเอาอนูคีบ ไหลเข้ามาทางตูดด้วย
คือ ใช่ใช่อันนี้ก็คือเป็นโลกใหม่ของทุกๆคนแล้วกันนะให้รู้ว่าทุกคุณไม่มีการเช็ดก้นไงมันสะอาดได้
อย่างไรก็ตาม แต่มันสามารถสะอาดได้ มากขึ้นอีก <laughs> ตอนนี้กางเกงในเรามันเป็นสถานที่ที่ป้องกันเอาไว้ <laughs> ไม่แบบมันก็แพร่กระจายมามากสมมติว่าตดปุ๊บมันก็ฟุ้งอยู่นะ
มันก็อยู่ในกางเกงในแหละสรุป ประมาณนั้น
แล้วอนูต่างๆก็จะหนาแน่นอยู่แถวนั้น
ถ้าเกิดว่ามีใครเอามือไปล้วงกางเกงในก็มีเศษอันออกมาที่มือ
แล้วเราเอากางเกงในมาดมดูก็ได้ว่ามันจะมีกลิ่นอยู่
นั่นแหละสรุปว่าลูกเราทุกวันนี้เราไม่รู้กินอึอยู่หรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวแล้ว ถ้าเดี๋ยวนะ แล้วที่เราเรียนมาสมัยตอนสมัยวิชาสุขศึกษาที่เขาสอนว่าเช็ดจากหลังมาหน้าจากหน้ามาหลังอะไรเงี้ยแสดงว่าไม่ถูก
คือ แต่อันนี้เราเข้าใจว่าคือมันก็ยังไงดีการที่เช็ดเนี่ยมันก็ มีโอกาสบาดก้นใช่ไหมอย่างที่บอกไปแล้วก็ พวกตอนที่บาดก้นเนี่ยก้นเราเนี่ยถ้ามันเป็นแผลมันจะเจ็บมาก
เราเป็นเนื้อเยื่ออ่อนนะ
เวลาอึ เพราะมันเป็นเนื้อเยื่ออ่อนใช่แล้วแผลมันก็มักจะหายยากอะไรประมาณอย่างเงี้ย
เพราะว่าอยู่ในที่ที่มีความชื้นสูงแล้วก็
ใช่
ถ้าเป็นคนอ้วนก็มีขาเบียดอีก
ใช่ใช่
แล้วก็แหล่งรวมเชื้อโรคอีก
ใช่ใช่ ประมาณอย่างนั้น
ก็คือถ้าเกิดบางทีแผลลึกไปเนี่ยก็เชื้อก็เข้ากระแสเลือดได้อยู่นะ
ใช่
โอ้ยยิ่งน่ากลัวเข้าใหญ่เลย
น่ากลัวมากเลย
กำลังนึกถึงตอนหมีเคนเป็นฝีอะที่ตูดใช่ไหม
<laughs> นี่ขนาดไม่มานะ
นั่นแหละ
นี่จะบอกว่าจบสาระแล้วเหรอแค่
จบสาระ
เดี๋ยวสิ <laughs> มันคาใจเว้ย
มันคาใจว่าอ้าวแล้วตกลงกูต้องเช็ดยังไงต่อ
อันนี้
เนี่ยคือเราเข้าใจว่าอันนี้มันอาจจะเป็น context ในโลกที่การใช้สายฉีดตูด
ไม่เป็นที่นิยม
ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นที่นิยมหรือไม่ได้ใช้กันทุกบ้านอย่างเราแล้วถ้าเกิดว่าโยนกลับมาที่ประเทศไทยอ่ะการใช้น้ำ
จริงๆเราคิดว่าถ้าน้ำในความแรงที่ไม่แรงก็อาจจะได้นะก็เหมือนเราชะล้างธรรมดา แต่ส่วนเดียวเราจะแรงว่ะ
ส่วนใหญ่เปิดแรง
คือเรามีความรู้สึกว่ามันน่าจะต้องแรงหน่อยเพื่
เพื่อดันสิ่งสกปรกทิ้ง
อดันสิ่งสกปรกออกไป
ไฟมันสเปลช
แล้วนี่คือภาพมันสเปลชมันก็สเปลชไปทั่ว
นึกถึงตอนล้างเนื้อไก่เลยเนาะที่แบบ
ล้างเนื้อไก่
เราบอกว่าเราห้ามล้างเนื้อไก่ดิบเพราะเรากลัวเชื้อโรคจะกระจายแต่นี่เรา <laughs> พูดเข้าไปตรง
ฟีลลิ่งแบบพอเวลาน้ำลงเนื้อไก่ดิบแล้วน้ำกระจายเต็มอ่างล้าง เต็มอ่างอ้าวที่มันก็เชื้อก็กระจายเต็มอ่างไปเลย
เหมือนกันนี่นะ
ทีนี้
ไม่แต่ว่าทางไปของน้ำมันต่างกันอันนี้มันเข้าไปสู่ระบบบำบัดของส้วมอีกทีนึง
ถ้าน้ำ
จริงเหรอ
จริงเข้าไปในบ่อเกลอะอย่างน้อยก็แบบเข้าไปดองเชื้อ
จริงเหรอ
เคยได้ยินไหมว่าเวลากดชักโครก
โรคอีกพักนึง อ่า มันจะฟุสขึ้นมา
มันจะฟลุชขึ้นมา เป็น จนไปจนถึงอะไรนะเพดานฝ้าเพดานที่อยู่ด้านบน
ก็คือทั้งห้องอ่ะ
ทั้งห้องก็จะตกอบอวลไปด้วยอนูขี้ที่ เรามองไม่เห็น
ขี้เล็กขี้น้อยก็จะ
นั่นคือเวลาที่จะ flush เนี่ยจริงๆก็ควรจะปิด
ตามหลัก
ฝาตามหลักการ
ไม่ถามว่ามีใครทำไหม
ไม่
แล้วก็เสียบแปรงสีฟันไปแถวนั้นแหละ
เพราะว่า <laughs> ใน context ของคนไทยเนี่ยจะต่างกับคนญี่ปุ่นโดยสิ้นเชิงใช่ไหม เวลาที่แบบว่าเวลาที่เรา
ปิดฝา
เวลาที่เราปิดเราเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บแล้วเห็น
ฝาปิดอยู่
ฝามันปิดอยู่เนี่ย sus
Red flag
It is sus <laughs> What happened with this
มันอาจจะไม่ได้กดน้ำหรือมันกดไม่ลงหรือมีวัตถุลอยอยู่เต็ม
ต้องมีปัญหาแน่ๆ
เค้งๆอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าเป็นของญี่ปุ่นก็คือถ้าปิดไว้ก็
ถ้าปิดไว้ก็คือว่าพร้อมใช้
ถ้าเป็นของไทยก็คือแม่งมีพิรุธ
คนญี่ปุ่นมาไทยนี่ช็อกแน่
เฮ้ยตอนที่ไปญี่ปุ่นนะเขาก็ถามว่าเนี่ยเขาไม่กล้ามาเมืองไทยเลยเพราะว่าเขาบอกว่าการอยู่แรงเกิน
อ๋อ
เพราะว่านึกสภาพว่าไอ้โถส้วมที่มันอัจฉริยะนะมันก็เป็นน้ำไหลเบาๆ
มีน้ำพุขึ้นมา
แค่พอเบาๆอันนี้ของเราคือปูม
กระจุยกระจาย
ไม่แต่เหมือนกับว่าส้วมอัจฉริยะบ้านเราก็มีการปรับเลเวลน้ำให้มันแรงขึ้นป่ะ
ให้ถูกใจคนไทยมากขึ้น
เพราะว่าจำได้ว่าเทอร์มินอลก็คือแบบถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นส้วมอัจฉริยะของที่ญี่ปุ่นกับพอเวลามาเปรียบเทียบกับเทอร์มินอลอ๋อผู้ชื่อห้างไปแล้วดีกว่า
ไม่เป็นไรหรอก
แต่ที่นั่นคือมีส้วมอัจฉริยะที่แบบมันมีทุกห้องจริงๆไง ซึ่งความแรงของน้ำมันดูแรงอ่ะ
คือจริงๆมันปรับเลเวลได้แหละนะแต่ก็คือเราก็จะปรับแรงสุดอยู่ดี
อาจจะมีคนไปกดตื้อๆขอเบอร์ 5
ด้วยอะไรเพราะมันรู้สึกไม่สะใจเว้ย
มันรู้สึก
มันรู้สึกไม่สะอาด
แต่จริงๆอ่ะ มันก็ทำให้ยิ่งแรงขึ้นก็มีโอกาสเป็นแผลหรือเป็นนี้มากขึ้นเหมือนกันนะ
แต่มีข้อสงสัยอย่างนึงไอ้ที่เป่าลมเนี่ยที่เป่าลมในส้วมอัจฉริยะเนี่ย มันคือแหล่งแพร่ กระจายไอ้อนูขี้ชั้นดีเลยไหม
ใช้กันด้วย
อ่ะไม่ใช่ผมสบายมากเลยแบบฟีลลิ่งแบบล้างก้นเสร็จแล้วก็แบบนั่งเป่าลมให้ตูดแห้ง
ปล่อยครึ่งชั่วโมง
<laughs> ไม่ชอบมากเลยนะแบบเป็นของไม่กี่อย่างที่แบบแบบแม่งสบายตูดอะแบบ คุณนึกสภาพคนอ้วนสิ
เห็นไหม คุณก็ไปกินเท่านั้นแหละพอใจหรือยัง
อย่าทุบดิ
ทางนั้นเอากระดาษทำซับนั่นแหละจบพอเหลือไว้บ้าง
แต่น้ำกลับมาเรื่องน้ำแรงนี่มันสะอาดจริงไหมหมายความว่าการใช้สายฉีดตูดเนี่ย
คือแรงมันก็คงสะอาดจริงแหละแต่ปัญหาก็คือมัน
คือถามบอกว่าสะอาดไหมก็คือปกติแล้วถ้า
ทำตลอด
ฉีดเสร็จก็จะเอากระดาษซับอีกทีแหละ
อ่า โอเค
จนก็โอเคคราบหายแน่นอน
ซึ่งอันเนี้ยคือตามที่เรียนมาว่ามันจะมีซับไปข้างหน้าซับไปข้างหลังอะไรเราก็คงรู้กันอยู่แล้วก็
อ่า
ข้างหน้า
หน้าไปหลัง
หน้าไปหลังหน้าไปหลัง
ไม่ใช่หน้าไปหลังหน้าไปหลังอันนี้คือที่เราเรียนสุขศึกษามาเนาะมันก็เป็นการปิดเกม
แต่เราว่าถ้าจะ apply กับของเขามาใช้นะก็คือของเราว่า
เราต้องซับเป็นแกนเดียว
เรา เราก็ซับอย่างนั้นได้นี่เพราะตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราถูแล้ว
ก็ซับเอา ล้างแล้ว
เราล้างเบาๆ แล้วมันไป majority มันไปแล้วแล้วมันเหลือหน่อยๆ
อ่า majority
ก็เหลือแค่ซับอย่างเดียวแบบที่เขาว่าก็น่าจะได้อยู่นะ
อ่า
คือเราก็ต้องดูแลรูทวารอย่างทนุถนอมหน่อย
ใช่
ครับ
ถูกต้อง
กระดาษที่ใช้ซับเป็นกระดาษ เราพับให้เป็นแผ่นหรือว่าขยำ
ท่านจริงเนาะ
ปกติใช้เป็นแผ่นนะ
เป็นพับแม่เหรอพับเป็นแผ่น
พับพับปึ๊บ
อ่าอ่าอันนี้ไง
ให้มีความหนา ไม่มีคนขยำด้วยหรอแบบขยำแล้วแบบ
ไม่รู้
มันเปลืองว่าขยำอ่ะ
เออขยำแล้วมันเปลืองดิ
อันนี้คือเขาต้องการเพิ่ม texture เวลาสัมผัสที่แบบว่า
ก็เป็นในซับแล้วแบบขอให้มันดูดน้ำ
ก็บอกว่าไม่ให้ ไม่ให้สแครช
ไม่กำลังนึกถึงว่าถ้าแบบคนที่แบบเป็นทิชชู่มาแล้วขยำเป็นก้อนอ่ะคือเขาต้องการเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสในการที่แบบ
ให้มันป้ายโดนอย่างเงี้ยมา
เวลา scratch
ไม่ดีคือหมายถึงว่าคือกระดาษแผ่นหนึ่งที่แบบหยิบกระดาษแบบกระดาษคือจะกี่แผ่นก็แล้วแต่ละ ที่อยู่ออกมาเนี่ยคือพื้นที่ผิวมันก็เท่ากันนี่ คือต่อให้ขยำเนี่ยคือโอเคก้อนมันเล็กลงด้วยซ้ำ
ไม่มันจะได้ไม่คือลุงตุ้ยบอกว่า
เวลาน้ำมันแอบสอบออกมา
มันจะได้แบบคล้ายๆมันไปสมมุติว่าใช้วิธีป้ายไง
อ่า
มันจะทำให้ไอ้เศษอะมันหมดมากขึ้นไง
เหมือนแปรงเนี่ยหรอ
เหมือนแปรง
เออประมาณอย่างนั้นอะ
feeling แบบเป็น อยากให้มีฉันมาอยู่ด้วย
แล้ว เวลาเราฉีดน้ำเนี่ยเรามั่นใจได้ยังไงว่าฉีดน้ำแล้วมันเกลี้ยง
นั่นสิจริงๆก็ไม่น่าจะรู้เลยเนาะ
มันไม่เกลี้ยงคืออันนี้เราเคยเปิดโพลมีการถกเถียงกันอย่างรุนแรงกว้างขวางระหว่างสองค่ายระหว่างจะต้องใช้นิ้วถูกับอีกทีมหนึ่งก็จะบอกว่าน้ำอย่างเดียวพอไม่กล้าเอานิ้วไปถู
อืม
คำถามคือมันต้องถูหรือไม่ต้องถู
คือถ้าอาบน้ำก็ถู
อ้าวจริงเหรอ
เออ
แล้วเราถูเสร็จแล้วล้างสบู่ปะหมายถึงว่าล้างที่ก้น
ต้องล้างสิวะ
ล้างสิวะ
ไม่ล้าง
ไม่หมายถึงว่าล้างที่ก้น
อ๋อ ไม่ได้ล้างแล้วเพราะมันก็มี
ฮะ
หมายถึงว่าก้น
เออซับ
ก็ตามอุปกรณ์ที่มี
อะถูสบู่เปล่า
ถ้าตอนอาบน้ำถูไม่ถูหรอ
โอเค
อาบน้ำต้องถูอยู่แล้วอะ
ถ้าอาบน้ำมาถูแต่ว่าถ้าถ่ายเนี่ยก็ไม่ไงก็
ถ้าอุจจาระไม่
กลับมาอาบน้ำอีกทีที่บ้าน
แต่ก็ไม่สะอาดอยู่ดีใช่ไหมเพราะถ้าอย่างนั้น
หืม
ก็ไม่ได้ถูสบู่ไง
ก็ใช่ก็
ก็สะอาดดูในระดับหนึ่งเท่านั้น
ประมาณหนึ่ง
ก็เชื่อว่าแบบสะอาดอย่างสบายใจประมาณหนึ่งแล้ว
คือเอาเป็นว่าคืออย่างน้อยก็
เห็นไหมสรุปแล้วมันก็ไม่มีวิธีไหนที่มันทำให้แบบมันแบบโอ้ perfect อยู่ดีอ่ะ
ไม่ในความรู้สึกคืออย่างน้อยก็คือทำให้ อะไรอะกางเกงในกับกางเกงอะมัน <laughs> ไม่มีคนอื่นเห็นนะก็พอ
มันไม่มีคราบนะ
แต่เดินออกมาก็ตดปูดออกมาดี
มันก็ไม่มี
ตดแล้ว
ก็
คราบ
มันไม่ได้เหลืองทันทีเลย
ไม่เห็นไง
เออ มันไม่ตดเล็ดไง
ไม่คือ เมื่อกี้ออกพอเห็นเขา perfect คือเราสามารถไปสุดความ perfect ได้แต่เราก็จะต้อง trade-off ต้องแลกชีวิตไปกับอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องสูญเสียไปเช่นเสียเวลาเสียตังค์เสีย
อืม อืม อืม
อะไรเงี้ยเสียบุคลิก
อืม
คือถ้าหากว่าจะแบบให้เอาแบบ
แต่
perfect เลยคือ ขี้เสร็จเราไปอาบน้ำ
Isopropyl
ใช่ใช่ซึ่งต้องทำอย่างนั้นทุกครั้งซึ่งมันไม่
อืม
practical มันไม่สามารถใช้ชีวิตจริงได้เราก็ต้องแบบเอาลดความ perfect ไปลงมา
มัน ก็ต้องขี้ให้ตรงเวลาป่ะขี้ตอนเช้าแล้วก็อาบน้ำต่อ
ไอโสพผิวเดี๋ยวผิวแตกเว้ย
หยอกหยอกหยอก
เออว่ะต้องขี้
ต้องที่ให้ตรงเวลาเนี่ยถูกสุขลักษณะสุดๆเออ
แล้วก็อาบน้ำเป็นการฝึกตัวเองเนี่ยเหรอ
<laughs> ลำบากเลย
เออลำบาก
หรือบางคนที่ขี้เป็นเวลาก็ทำได้นะแบบ feeling แบบ ขี้ตื่นมาแล้วขี้อาบน้ำแปรง
อาบน้ำขี้
ไม่ใช่ ไม่ตื่นมาแปรงฟันใช่ไหมแล้วก็ขี้เสร็จอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวไปทำงานอะไรเงี้ยมันก็มีคนที่ทำได้
เออ มันมีขี้ระหว่างวันด้วยไง
อ๋อ
แต่ขี้ระหว่างวันก็ไม่รู้จะไปอาบน้ำเอ้ยหรือว่าฟอกสบู่ที่ไหนเหมือนกันนะมันก็ลำบาก
ใช่ไหมอย่างนั้นมันก็ต้องแบบเอ้ยเอาแบบ
ฟิตเนสไง
ลำลองก่อน
<laughs> ที่ฟิตเนส
เอาไปขี้ฟิตเนส
ผมไปขี้ฟิตเนส
อืม
ครับ
ขี้เสร็จก็อาบน้ำ
โอ้โหมีความพยายามมาก
เดี๋ยวที่ออนเซ็นอะไรเงี้ย
เฮ้ยเมื่อก่อน เพื่อนผมมามีที่นะที่แบบ อะไรนะสมัครสมาชิกฟิตเนสเพื่อเอาไว้อาบน้ำ
อืม
แค่นั้นเลย
มันคุ้มปะก็คุ้มปะ
ก็ สำหรับคนที่
ตกวันละกี่บาท
ก็ได้ส่วนลดของที่ทำงานด้วยก็
ก็ไม่เป็นไรคนข้างๆนี่ก็ซื้อคอนโดไว้เพื่ออาบน้ำ
อ๋อ อ๋อถ้าคิดได้อย่างนั้นก็คุ้มแล้วล่ะ
ถ้าแบบให้คนอื่นมาช่วยอาบด้วยก็อาจจะคุ้มกว่าหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าแต่ส้วมอัตโนมัติก็ยังไม่มีโหมดที่จะทำความสะอาดแบบ ด้วยความสะอาดเนาะ
แบบถึงแก่น
เนาะ
เออ
เขาว่าถึงแก่นนี่คือแก่นไหน
หมายถึงว่า
น้ำเข้าไปในรูเงี้ย
น้ำเข้าไปแบบ สะอาดจริงๆมีการใช้ สบู่ฟอกอะไรอย่างนี้จริง
ถ้าไม่งั้นคือนอกจากไอ้ที่ฉีดน้ำปุ๊บต้องมีแปรงด้วยป่ะ
แล้วเราก็ต้องใช้ร่วมคนอื่น
แค่ลมที่แบบไม่รู้อาจจะโดนอโนขี้จากคนอื่นไอตัวเป่าลมอ่ะในการพ่นฟู่ขึ้นมา
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มัน
เอาแค่ไอ้ก้านที่มันงอกออกมา
มีไอ้ก้านอะมันมีวิธีมันล้างไม่ใช่เหรอ
เราไม่รู้ว่ามันล้างสะอาดแค่ไหนด้วยตัวก้านเนี่ย
เลก้านี่ก็คือของคนอื่นโดนมาเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ถ้ามันงอกออกมาแล้วมันเหลืองติดมีผักอย่างเงี้ยทำไง
เฮ้ยจริงๆคือก็จริงๆคิดว่าแบบถ้า <coughs> เราบางทีเรากินแอนติไบโอติกเราก็อาจจะอยากได้ขี้คนอื่นมา
เออเราอยากจะต้องการให้มันให้มี biodiversity ในตัวเรา
แล้ว หมายความเข้าทางตูดเหรอ
เข้าทางตูดก็ได้
โอ้ตายห่า
เดี๋ยวเราไม่ใช่ม้านะที่ต้องมานั่งกินขี้เพื่อให้เลี้ยงแบคทีเรียในลำไส้เนี่ย
นั่นแหละแต่เพราะฉะนั้นก็
มันอาจจะเป็นโคอาล่า
ควรจะ ถ้าเกิดว่าอย่างที่ลุงไรบอกเนาะก็คือก็ควรจะล้างใช่ป่ะแล้วก็ซับ
ฮะ อืม
ก็คืออันนี้ในกรณีที่อยู่ข้างนอกบ้าน
อืม
แต่ถ้าอยู่บ้านแล้วทำได้ก็
ขี้แล้วก็อาบน้ำไป
ฟอกน้ำหรือไม่ก็ ล้างก้นแบบจริงจังถ้าต้องการความสะอาดขนาดนั้น
อืม ก็แบบว่า <coughs> เสร็จปุ๊บเรียบร้อยเช็ดอย่าให้แบบมันหยดแล้วก็ไป
อือฮะ
ที่ตรงอาบน้ำ <laughs> ไปอาบน้ำ
โอเค
นี่เป็นตอนที่มันจริงจังได้หนึ่งตอนได้ไงวะเนี่ย
มันจริงจังจริงๆ
จริงจังจริงจังเป็นเรื่อง
เฮ้ยเรื่อง
เออ
ที่เราไม่
ขี้เนี่ยมันจริงจังนะ
ใช่ใช่
อืม
คือถ้าสมมติว่าคิดดูเดี๋ยวแบบว่าขี้ไม่ออกเนี่ยคือลำไส้อุดตันนะเว้ย
เออ
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าตรงนี้นะถ้าเกิดมันเป็นแผลขึ้นมานี่ก็คือไม่ต้อง อุดกันพอดี
แล้วคือตรงเนี้ยถ้าสมมุติว่ามันจริงจังด้วยความที่ว่าถ้าอย่างแบบขี้แข็งมากเนี่ยครูดตรงนี้แบบกลายเป็นแผลนี่มันกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ
ลำบากเลยเออ
อ่าอ่า
มันเป็นหนึ่งในสี่
แล้วบางคน
มันเป็น
เป็นริดสีดวงอีกทีนี้ยิ่งไปกันใหญ่อีก
ที่สีดวงไป ER ปะ
อืม
ฮะ
แตกโป๊ะไป ER ไหม
เลือดออก
คือถ้ามันแบบไหลพลักๆเลยก็คงต้องมา ER
อ๋อ
อืม เห็นไหมเรื่องใหญ่อยู่
อ๋อ
มันเป็นหนึ่งในสี่ความสุขพื้นฐานนะ
แล้วมันเป็นเรื่องที่มันหนีไม่ได้ไงมันต้องขี้ทุกวัน
ถ้าเลือดออกเราต้องซับเป็นแนวตั้งอย่างเดียวไหม
เออว่ะ เออถ้าเกิดเลือดออกทำไง
อุดดิหาอะไรอุดไว้ก่อน
ไม่หมายถึงว่ามันก็ปนเปื้อนนี่
ฮะ
มันก็ปนกับเลือด
ไม่ริดสีดวงมันปูดออกมาข้างนอกแล้วสิ
อืม
หรือว่าอันนี้คือริดสีดวงข้างใน
คือถ้าหากว่า
หมายถึงว่ามันไม่สะอาดไง
แล้วไงนะ
ก็จะต้องอุดด้วยความสะอาด
ก็ต้องอุดก่อนแล้วก็ไปโรงพยาบาลสิวะ
ต้องรู้ว่าต้องใช้แอลกอฮอล์
ไม่ใช่
มันไม่สะอาดไง
ให้เวลาเลือดออกก็ต้องกดห้ามเลือด
ก็ปกติ เวลาเลือดออกต้องล้างก่อนไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ล้างให้สะอาดก่อน
ไม่คือถ้าสมมติว่าคือต่อให้เป็นแผลหรือว่าอะไรเงี้ย
เป็นแผลต้องล้างให้สะอาดก่อนนี่
ก็ไม่ก็คือถ้าเลือดมันออกเยอะใช่ไหมก็ยังไม่ต้องล้างก็ได้ก็หาอะไรอุดให้มันอุดให้เลือดมันหยุดก่อน
หา อะไรก็แปลว่านิ้วหมอนิ้ว <laughs> เนื้อนิ้วออก
นิ้วก็ได้กระดาษทิชชู่ หรือว่าอะไรแถวๆนั้นอ่ะ
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเป็นสำลีเนี่ยมันจะแย่มากเลยเพราะว่าแบบสำลีมันติดเข้าไปข้างในอ่ะ
ไม่ขุย
โอ้โห
แล้วแบบว่า
อุ้ย
ตอนที่แบบว่า
เด็ดออก
<laughs> หยิบเด็ดสำลีออกมาเนี่ย
เดี๋ยว
หมายถึงว่า
พูดอย่างเงี้ย
นี่พูดถึงแผล
อันนี้เคย
มันมีคนทำจริงๆใช่ไหม
อันนี้พูดถึงแผลธรรมดา
ทำเหรอ โอเค นึกว่ามีคนยัดสำลีไปในก้นแล้วนี่ต้องมานั่งหยิบออกทีละชิ้น
อ๋อไม่
สรุป EP นี้หน่อยครับก็คือ
สรุปว่าอันนี้คือความเห็นส่วนตัว
ไม่ดีเอาความรู้ที่ได้รับเรียนมา
ความรู้ก็คือว่าควรจะ ความรู้ก็คือข้อที่หนึ่งคุณไม่สามารถที่จะทำความสะอาดให้มัน perfect ได้หรอก
อ่า
ความรู้ข้อที่สองก็คืออย่าไปทำอะไรที่มันรุนแรงมากนักเดี๋ยวมันเป็นแผลไม่ว่าจะเป็น
รู้ตัวแล้วบอกบาง
เช็ดหรือว่าจะเป็นล้างหรืออะไรเงี้ยก็ทำด้วยความทะนุถนอมหน่อย
อ่า
คุณคิดดูขนาดคุณตอนท้องเสียเนี่ยคุณยังแสบตูดแทบตาย
อืม
อ่า
อันนี้คือ fact เนาะอันนี้ fact อันนี้
ใช่
fact
ผมว่า
ครับ
คุณไป
แต่
เช็ดไปถูเนี่ยจริงๆคือแบบมันก็มีโอกาสถลอก
อ่า
ใช่
แต่คุณจะทำได้จริงหรือเปล่าก็เหมือนกับที่หมอแนะนำว่าอย่าแคะขี้มูกนั่นแหละ หมอก็แคะ
หมอก็แค่
จบ